สวัสดีค่ะพบกันเป็นอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ก่อนอื่นต้องซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะคะ วันนี้เป็นมาในธีมสีแดงนะคะ ต้อนรับตรุษจีน ปากก็แดง ชุดก็แดงนะคะ เพื่อเรียกได้ว่าเฉลิมฉลองแล้วกันค่ะ เทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะแต่โดยรวมวันนี้นะคะรวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีพัฒนาการต่างๆในตลาดที่เกิดขึ้น ทั้งในสินทรัพย์ต่างๆ ทั้งเกี่ยวกับเรื่องของเฟดแน่นอนการคาดการณ์เหล่านี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็กระทบต่อการคาดการณ์แล้วก็แนวโน้มทิศทางราคาทองคำเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เป็นขอเริ่มด้วยปัจจัยพื้นฐานดีกว่าค่ะว่ามีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำบ้างทำไมทองคำยังไหลต่อนะคะ แล้วทำไมจุดวัดใจที่เราวัดกันไว้ในวันศุกร์เนี่ยยังเอาอยู่นะคะ มีที่มาที่ไปแต่ก็อื่นค่ะเบนขออนุญาตข้ามไปดูนะคะว่าโดยรวมแล้วราคาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ราคาทองคำนะคะในตลาด spot ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ 1,789 US dollar ounce นะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็มาจ่อแถวๆประมาณ 1,790 ต้นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกราฟกันในช่วงท้ายว่าทำไมเป็นถึงโปรยหัวข้อเอาไว้ว่าควรจะมอนิเตอร์แถวๆประมาณ 1,790 กว่าๆนะคะ มีที่มาที่ไปทำไมแล้วอะไรที่ทำให้เป็นรู้สึกว่าถ้าผ่านได้ก็ฟื้นต่อผ่านไม่ได้แล้วทองคำจะไปไหนนะคะราคาสมาคมค่ะตอนนี้ซื้อเข้าที่ 28,200 บาทต่อบาททองคำขายออกที่ 28,300 บาทต่อบาททองคำนะคะราคา YLG ซื้อเข้าในราคาที่ดีกว่านะคะซื้อเข้าที่ 28,215 บาทต่อบาททองคำแล้วก็ขายออกที่ 28,245 บาทต่อบาททองคำนะคะซื้อเข้ากับขายออกเราห่างกันแค่ 30 บาทต่อบาททองคำเท่านั้นนะคะสังเกตได้ว่า 30 บาทต่อบาททองคำทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าง่ายออกง่ายแน่นอนค่ะเบนขออนุญาตเริ่มต้นด้วยปัจจัยพื้นฐานกันดีกว่าค่ะว่าทองคำมีที่มาที่ไปเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะเบนทำกราฟนี้มาให้ดูนะคะว่าทองคำใน time frame 4 ชั่วโมงช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่เขาขึ้นไปทดสอบ high ที่บริเวณ 1,853 เขาก็มีการหลุดแนวรับนะคะแนวรับในโซนประมาณ 1,841 หลุด 1,828 จุดวัดใจแรกที่แถวๆประมาณ 1,800 ต้นๆ ก็เอาไม่อยู่นะคะทำให้เขามีการหลุด trend line ที่เขาสร้างมาในปีนี้นะคะ แล้วก็ราคาทองคำในวันศุกร์ มีจุดวัดใจที่2นะคะที่ต้องลุ้นกันเรียกได้ว่าลุ้นกันตัวโก่งเลยนะคะถ้ารับอยู่ก็ถือได้ว่าเป็นมุมมองเชิงบวกเพราะว่าโซนนี้ถือว่าเป็นจุดวัดใจที่มีนัยสำคัญในทางเทคนิคเป็นทั้ง low เดิมของราคาทองคำเป็นทั้งแนวที่วัดจาก Fibo Expansion ด้วยนะคะโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าจุดวัดใจบริเวณ 1,782 1,778 ยังไหวค่ะยังรับอยู่ในวันศุกร์นะคะวันนี้ก็ดูว่าเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะยังคงสร้างฐานยังคงยืนอยู่เหนือจุดวัดใจที่2ของเราได้ค่ะแต่การปรับตัวขึ้นของทองคำก็ต้องบอกว่าอยู่ในกรอบจำกัดเช่นเดียวกันค่ะตอนนี้ทองโดนหนักมากๆค่ะปัจจัยสำคัญที่กดดันทองในช่วงนี้แน่นอนมาจากการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะซึ่งโดยรวมแล้วคุณเจอโรม พาวเวลประธานเฟดมีการส่งสัญญาณชัดเจนมากๆถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมค่ะล่าสุดในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีการเปิดเผยมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญตัวหนึ่งค่ะตัวนี้ก็คือตัวดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่าตัว Core PCE นะคะตัวนี้เนี่ยมีการพุ่งขึ้น 4.9% ค่ะในเดือนธันวาคมเมื่อเทียบรายปีนะคะตัวเลขที่ว่านี้จะเป็นสีม่วงๆนะคะเป็นสีเลือดหมูอันนี้นะคะปรากฏว่าพุ่งขึ้นถึง 4.9% ในเดือนธันวาเมื่อเทียบรายปีสะท้อนว่าเงินเฟ้อค่ะมีการปรับตัวสูงขึ้นมากที่สุดนะคะนับตั้งแต่เดือนกันยาปี 1983 เลยตัวเลขที่ไล่มาเรื่อยๆค่ะแล้วก็สะท้อนว่าเงินเฟ้อของสหรัฐยังอยู่ในระดับสูงนะคะตัว CPI เนี่ยแตะ 7% นะคะตัว Core PCE แตะ 4.9% ซึ่งถือได้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐสูงกว่า 2% ของเป้าหมายของเฟดในทุกๆมิตินะคะแน่นอนตัวเลขนี้ในวันศุกร์เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทริกเกอร์ค่ะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นการคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยน่าจะต้องเร่งดำเนินการเพื่อสกัดเงินเฟ้อนะคะนี่เป็นที่มาส่วนหนึ่งที่ทำให้ธนาคารพาณิชย์ระดับโลกหลายๆแห่งค่ะออกมาปรับเพิ่มการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้นะคะเบนไล่มานะคะเป็นธนาคาร 4 แห่งนะคะเป็นธนาคารระดับโลกที่ออกมาปรับการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้หลังการประชุมเฟดในวันพุธที่ผ่านมานะคะ เริ่มต้นที่ Goldman Sachs ก่อนค่ะ Goldman Sachs เนี่ยจากเดิมก่อนหน้าการประชุมเฟดเขาคาดการณ์ค่ะว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้ 4 ครั้งนะคะแต่การคาดการณ์ล่าสุดของ Goldman ค่ะ Up Forecast นะคะเขาบอกว่าเฟดเนี่ย จะขึ้นดอกเบี้ยถึง 5 ครั้งในปีนี้ 5 ครั้งที่ว่านั้นก็คือมีนาพฤษภากรกฎากันยา และธันวาคมนะคะ ที่สำคัญ Goldman Sachs บอกว่าเฟดน่าจะมีการประกาศเริ่มต้นปรับลดขนาดงบดุล ซึ่งก็คือ quantitative tightening หรือว่า QE unwind นะคะ หรือว่าตัว balance sheet runoff นะคะ น่าจะมีการประกาศเนี่ยในเดือนมิถุนายนนะคะ ไม่ใช่แค่ Goldman Sachs เท่านั้นค่ะ Bank of America ก็ออกมา up forecast การคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้เช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดเนี่ยตัว JP ดีกว่าค่ะ JP Morgan นะคะ คาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้รวม 5 ครั้งนะคะ ซึ่งอัพจากการคาดการณ์เดิมของเขาที่ 4 ครั้งค่ะ แต่ละครั้งนะคะในมุมมองของ JP Morgan จะมีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งละ 0.25% นะคะ นอกจากนี้ค่ะ BNP Paribas นะคะ คนนี้ก็มีการคาดการณ์เช่นเดียวกันนะคะ คาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยรวม 5 ครั้งในปีนี้นะคะ ซึ่ง up จากการคาดการณ์เดิมที่ 4 ครั้งในการคาดการณ์ก่อนหน้าค่ะ แบงค์ที่เรียกได้ว่า hawkish มากที่สุดค่ะ คาดการณ์ถึงการขึ้นดอกเบี้ย อย่าง aggressive ที่สุดแข็งกร้าวที่สุดในปีนี้คือ Bank of America ค่ะ Bank of America คาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งละ 0.25% รวม 7 ครั้งในปีนี้ค่ะ นั่นเท่ากับว่า Bank of America คาดการณ์ค่ะว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในทุกๆการประชุมนับแต่เดือนมีนาเป็นต้นไปค่ะ จะเห็นได้ว่าทุกธนาคารพาณิชย์นะคะ มีการ up forecast มีการคาดการณ์มากขึ้นว่าเฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ย แน่นอนปัจจัยนี้เองค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ดันตัวดอลลาร์สหรัฐให้ยังคงแข็งค่า แล้วก็สกัดช่วงบวก สกัดการปรับตัวขึ้นของทองคำณขณะนี้นะคะ ไม่ใช่แค่แบงก์ต่างๆที่ออกมา up forecast เท่านั้นค่ะ แม้แต่กระทั่งเจ้าหน้าที่เฟดนะคะ ที่มีกำหนดจะสัมภาษณ์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ท่านนี้คือคุณราฟาเอล บอสติกค่ะ คนนี้เป็นประธานเฟดสาขาแอตแลนตานะคะ ออกมาระบุชัดเจนเลยค่ะว่าเฟดเนี่ย option ต่างๆ ทางเลือกต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่บน table ค่ะ เฟดจะพิจารณาทุกทางเลือกนะคะ ในทุกๆการประชุมด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่า Data หรือว่าข้อมูลทางเศรษฐกิจเนี่ยบ่งชี้ว่าเฟดจำเป็นจะต้องขึ้นดอกเบี้ย 50 basis point เนี่ยเขาก็เรียกได้ว่า going to lean into it that ก็คือ ถ้าหากว่าจำเป็นนะคะ ต้องขึ้นดอกเบี้ย 50 basis point เขาก็จะสนับสนุนนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งค่ะ ถ้าหากว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องเนี่ยว่าจำเป็นเขาก็จะสนับสนุนที่จะให้เฟดดำเนินการเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะถ้อยแถลงของคุณราฟาเอล บอสติกระบุชัดเจนเลยค่ะว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการดำเนินการอย่างแข็งกร้าวนะคะทำอะไรก็ได้พร้อมทำทุกวิถีทางนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยทุกการประชุมหรือแม้แต่กระทั่งพร้อมที่จะขึ้นดอกเบี้ยมากกว่า 0.25% อาจจะแตะ 0.5% ในบางครั้ง ถือได้ว่าเป็นการแสดงความเห็นที่ค่อนข้าง hawkish ค่ะ เป็นที่มาสำคัญที่ทำให้ดัชนีดอลลาร์มีการแข็งค่าอย่างต่อเนื่องค่ะ จนกระทั่งล่าสุดนะคะ ตัวดัชนีดอลลาร์มีการแตะระดับสูงสุด นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2020 นะคะ การที่ดัชนีดอลลาร์มีการแตะระดับสูงสุด นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2020 ก็เลยเป็นปัจจัยหลักๆ อันนึงค่ะ ที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาที่ไปค่ะที่ส่งผลทำให้ทองคำเนี่ย มีการเรียกได้ว่าอ่อนตัวลงไถลงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็การปรับตัวขึ้นของทองคำเนี่ยยังอยู่ในกรอบจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ นักลงทุนทองก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าในช่วงที่ตลาดกำลัง price in การดำเนินนโยบายการเงินของเฟดเนี่ยทองคำมักจะได้ รับผลกระทบในเชิงลบมากที่สุดนะคะดังนั้นเนี่ยเบนไม่อยากให้ประมาทการคาดการณ์เหล่านี้นะคะโดยรวมในทิศทางทองคำในแง่ของเทคนิคเองในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเองยังมีเรื่องของเฟดกดดันอยู่นะคะแต่ว่าโดยรวมเหมือนกันทองคำไม่ได้เคลื่อนไหวเป็นเส้นตรงนะคะก่อนหน้าเขาลงแรงนะคะจบชุดลงนี้ยังไงก็ต้องดีดแต่อาจจะเป็นการดีดตัวขึ้นเพื่อปรับตัวลงต่อนะคะเดี๋ยวเราไปวัดเป้ากันนะคะว่าทองคำจะไปไหนต่อแต่ว่าก่อนจะไปวัดเทคนิคค่ะ มาดูสัปดาห์นี้กันดีกว่าค่ะว่ามีปัจจัยอะไรรออยู่บ้างนะคะวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะตลอดสัปดาห์นี้ตลาดจีนจะปิดทำการนะคะเนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะคะดังนั้นเนี่ย คนซื้อรายใหญ่ที่สุดหายไปจากตลาดนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกปีที่จีนหยุด Golden Week แล้วทองคำปรับตัวขึ้นไม่ได้นะคะแต่ว่าเราต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยทองคำยังได้รับแรงกดดันจากการประชุมเฟดอยู่นะคะแล้วก็ไม่มีคนซื้อด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยถือว่าปัจจัยนี้เป็นปัจจัยลบอ่อนๆสำหรับตัวราคาทองคำการที่จีนหยุดยาวในช่วงตรุษจีนนะคะนอกจากนี้สัปดาห์นี้ก็มีหลายๆตัวเลขที่ต้องมอนิเตอร์ค่ะอย่างวันนี้เองจะมีการเปิดเผยดัชนี PMI เขตชิคาโกนะคะก่อนที่วันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการเปิดเผยตัวดัชนีภาคการผลิตจาก ISM นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตำแหน่งงานว่างเปิดใหม่ตัวนี้เป็นมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงานของสหรัฐค่ะหลังจากนั้นค่ะวันพุธจะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP นะคะแล้วก็จะมีการเปิดเผยตัวจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐแล้วก็ดัชนี PMI ภาคการบริการของ ISM ด้วยนะคะไฮไลท์สุดๆสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะอยู่ในวันศุกร์ค่ะจะมีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญในตลาดแรงงานสหรัฐ 3 ตัวเป็นตัวเลขประจำเดือนมกราคมนะคะทั้งรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานตัวเลข Non-Farm Employment Change หรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะแล้วก็ตัวอัตราการว่างงานด้วยนะคะไฮไลท์สัปดาห์นี้อยู่ที่ตัวเลขในวันศุกร์นะคะนอกจาก part ของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วค่ะสัปดาห์นี้จะมีการประชุมธนาคารกลาง 2 แห่งนะคะที่มี Impact กับตัวดัชนีดอลลาร์นะคะ2แห่งที่ว่าจะประชุมพร้อมกันในวันพฤหัสค่ะตัวมตินะคะผลการประชุมจะออกมา ในช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มนะคะจะมีการประชุมธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE นะคะหลังจากนั้นประมาณ 1 ทุ่ม 45 ของวันพฤหัสก็จะมีการเปิดเผยมตินโยบายการเงินของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ค่ะทั้งสองแห่งนี้มีความสำคัญแล้วก็เชื่อได้ว่าอังกฤษนะคะหรือว่า BOE น่าจะมีการขยับเรื่องอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะตลาดคาดการณ์ค่ะว่า BOE น่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมวันพฤหัสนี้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องติดตามค่ะว่าผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษ มีการแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินของอังกฤษในอนาคตอย่างไรนะคะถ้อยแถลงของ BOE ในเชิง hawkish ในเชิงสนับสนุนการคุมเข้มนโยบายทางการเงินเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนปอนด์กดดันดอลลาร์แล้วก็หนุนทองคำได้ค่ะ ในส่วนของ ECB เนี่ยยังคงคาดการณ์ว่า ECB จะคงนโยบายการเงินเอาไว้นะคะ แต่ตลาดก็กำลังรอดูเช่นเดียวกันนะคะว่า ECB จะเดินหน้านโยบายการเงินยังคงผ่อนคลายอยู่ไหมนะคะ หรือว่าจะขยับนโยบายการเงินตามเฟดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันพฤหัสก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่อาจจะทำให้แรงทองคำมีการเคลื่อนไหวผันผวนได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ มาดูกราฟกันดีกว่าค่ะว่า ทองคำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เบนเปิดกราฟจาก Trading View Time Frame 1 ชั่วโมงนะคะเบนอยากให้ดูภาพรวมก่อน เพราะฉะนั้นเบนขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน time frame นิดนึงนะคะ ให้เห็นภาพใหญ่ของทองคำนะคะ ว่าตอนนี้น้องทองเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นเปิดกราฟเป็น time frame daily นะคะ โดยรวมอย่างที่เบนเคยคุยกับทุกท่านไว้นะคะว่าเบนมองว่าหลังจากที่ทองคำเขาขึ้นไปทำ all time high ที่บริเวณ 2075 ค่ะ ทองคำมีการ consolidate นะคะ มีการพักตัวลงมาใน cycle ใหญ่นะคะ เป็นลักษณะของการพักตัวใน cycle ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพักตัวก้อนนี้กินเวลาเป็นปีนะคะ และแน่นอนค่ะ ถ้าใครเป็นสาย pattern ก็จะมองว่าก้อนนี้ค่ะดูเหมือนว่าเขากำลังฟอร์มตัวเป็น triangle เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมนี้นะคะ มีแนวรับสำคัญอยู่ในโซน 1,680 ถึง 1,676 US dollar ounce นี่คือกรอบล่าง ตราบใดที่ปีนี้ทองคำยังสามารถยืนอยู่เหนือเป้านี้ได้นะคะ เชื่อว่าทองน่าจะออกข้างไปเรื่อยๆนะคะ กลับกันการดีดตัวขึ้นของทองก็ยังคงติดเส้นนี้นะคะ ยังติดกรอบ triangle ฝั่งข้างบนค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเขาขึ้นไป test แล้วนะคะ ในโซนประมาณ 1,850 กว่าๆเนี่ยเหมือนจะเบรกแต่ว่าก็กลับลงมาอยู่ในกรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการ false break นะคะ เพราะฉะนั้นโซนนี้ก็คือโซนแนวต้านแรกของปีนี้เช่นเดียวกันนะคะ จะเห็นได้ว่าทองเนี่ยยังอยู่ออกข้างนะคะ แล้วก็ ยังไม่ไปไหนนะคะใน cycle ใหญ่นะคะ ยังมีโอกาสทั้งปรับตัวลงนะคะ และการ break out ฝั่งข้างบนนี้ก็จะทำให้ทิศทางทองในปีนี้มีโอกาสสดใสมากยิ่งขึ้น แต่โดยรวมค่ะด้วยความที่ในช่วงที่ผ่านมาเขาพยายามดีดตัวขึ้นนะคะ ขึ้นไป test ประมาณ 1,853 แล้วมีการลงต่อนะคะ แล้วก็ทองคำเองก็มีการหลุดกรอบ up trend line ในระยะสั้นนะคะทำให้ทิศทางทองนะคะ มีความเป็นลบมากยิ่งขึ้น เท่ากับว่า upside corrective ก้อนนี้จบไปแล้วที่ 1,853 ราคากำลังเข้าสู่ชุดการปรับตัวลดลงนะคะ และแน่นอนค่ะ จุดวัดใจที่ 2 ที่เป็นหมายถึงนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเส้นนี้นะคะ เป็น up trend line เส้นสีน้ำเงินที่เป็นลากเชื่อมจาก low ของทองคำบริเวณ 1,680 นะคะ มาหา low ของทองคำบริเวณ 1,753 ค่ะ เส้นนี้ก็คือจุดวัดใจที่ 2 บริเวณ 1,780 ต้นๆ 1,778 นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ รับนี้ยังรับอยู่นะคะ และถ้าหากว่ารับนี้รับไม่อยู่นะคะ นี่คือที่มาที่เป็นให้เขาว่าเป็นจุดวัดใจนะคะ เพราะว่าอาจจะเปิด upside เอ้ยโทษทีค่ะ อาจจะเปิด downside ให้ทองคำมีโอกาสปรับตัวลงมาทดสอบบริเวณ 1,750 ได้ in case ว่าจุดวัดใจที่ 2 โซนนี้เอาไม่อยู่นะคะ แต่โดยรวมตอนนี้เขายังเอาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นขอตั้งสมมติฐานแล้วกันนะคะ ว่าเขาจะไปไหนต่อ ขออนุญาตกลับมา time frame ย่อยของเรานะคะ กลับไป time frame 1 ชั่วโมงนะคะ time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ทองคำนะคะ มีการพยายามทรงตัว พยายามสร้างฐานนะคะ เป็นขออนุญาตดู time frame 1 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เขาขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,853 ค่ะ ทองก็มีการไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ ลงมาหลุดแนวรับต่างๆ หลุด 1841 หลุด 1,828 นะคะ หลุดประมาณ 1,800 ต้นๆ แล้วก็ลงมาทดสอบจุดวัดใจของเราที่บริเวณ 1,780 ต้นๆ 1,770 ปลายๆนะคะ โดยรวมวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาพยายามยืนอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ถ้าใครดู time frame ย่อยๆนะคะ เป็นขออนุญาตเปลี่ยนไป 30 นาที จะเห็นว่าเขากำลังฟอร์มตัวใน pattern อยู่หนึ่งอยู่ค่ะ pattern ที่ว่านี้นะคะ เป็น triangle อีกแล้วค่ะ เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า barrier triangle นะคะ แล้ว barrier ฝั่งข้างบนของเขาก็คือแนวต้านระยะสั้นเนี่ย จะอยู่ในโซน 1,790 ต้นๆนะคะ นี่คือที่มาที่เป็นให้มอนิเตอร์แถวๆประมาณ 1,790 ต้นๆ เพราะเขาเป็น barrier นะคะ เป็นแนวต้านนะคะ ที่เป็นกรอบ triangle นั่นเองนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะ เป็นโซน 1,790 เช่นเดียวกันนะคะ แต่เป็น 179 ซึ่งเป็น high ของทองคำในวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นแนะนำว่าวันนี้มอนิเตอร์โซนนี้เลย 1793 ถึง 1799 ถ้าตีเป็นราคาไทยก็จะอยู่ราวๆ 28,350 28,250 โซนนี้ถ้ายังไม่ผ่านอย่าเพิ่งวางใจนะคะ เขาอาจจะเป็นการทรงตัวในระยะสั้นเพื่อปรับตัวลงอีกขาหนึ่งก็เป็นได้นะคะ ดังนั้นค่ะใครที่อาจจะถือไว้เยอะๆนะคะ หรือซื้อไว้เมื่อวันศุกร์ก็ได้ หรือซื้อไว้เมื่อเช้าก็ได้นะคะ ถ้าวันนี้ทองคำไม่ผ่าน 1,793 1,799 เบนแนะนำว่าทำกำไรระยะสั้นไปก่อน แต่การผ่าน 1799 สำหรับเบนจะมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพราะอะไร เพราะว่า การผ่าน 1,799 ค่ะ เขาจะถือว่าเขาสามารถทำระดับสูงสุดเหนือวันก่อนหน้าได้ การทำ higher high เหนือวันก่อนหน้าได้ ถือว่าทรงเขาดีขึ้นนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะ ถ้าเราไปดูในขออนุญาตกลับไป time frame 1 ชั่วโมงนะคะ จุดหนึ่งที่เป็นมอนิเตอร์ 1,799 นะคะ นอกจากเขาเป็น high ของวันก่อนหน้าแล้วนะคะ นอกจากเขาเป็นแนวต้านจิตวิทยาแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่า oscillator อย่าง RSI ค่ะ ถ้าดู RSI ตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าช่วงก่อนหน้าเขาจะ oversold เขาจะเกิด bull div ใช่ไหมคะ แต่แรงซื้อก็ยังไม่มากนะคะ แล้วเขาก็เกิดสัญญาณอันนึงค่ะ ที่เรียกว่า hidden bearish divergence นะคะ hidden bearish divergence คืออะไร เป็นความขัดแย้งนะคะ ระหว่างราคากับ oscillator ชนิดหนึ่งค่ะแล้วก็เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าเทรนจะ continuous นะคะ เทรนที่ว่านี้คืออะไร ก็คือการที่ RSI ค่ะ ใน time frame 1 ชั่วโมง เขาทำ higher high เห็นไหมคะว่าตอนนี้ RSI ใน time frame 1 ชั่วโมงมี higher high นะคะ แต่เห็นไหมคะว่าราคายังไม่มี high เหนือวันก่อนหน้านะคะ ดังนั้นการผ่าน 1,799 จะเท่ากับว่าเขาผ่านแนวต้านจิตวิทยานะคะ เขาผ่าน high ของวันก่อนหน้า และเขาก็สามารถเคลียร์สัญญาณ hidden bearish divergence ได้นะคะ ดังนั้นถ้าผ่าน 1799 เบนมองว่าฟื้นต่อนะคะ ฟื้นต่อแล้วไปไหนมาวัดเป้ากันนะคะ ฟื้นต่อแล้วไปไหนเบนจะวัดเป้า 2 แบบ เป้าแรกคือจะใช้ Fibo retracement เป้าที่ 2 เบนจะวัดโดยการใช้ Fibo expansion นะคะ ขอวัด Fibo retracement ก่อนนะคะ วัดแนวต้านนะคะเบนมองว่าชุดนี้ถ้าจบปุ๊บเขาจะดีดตัวขึ้น มีเป้าราวๆเนี่ยค่ะประมาณ 38.2% ถึง 61.8% นะคะ เวลาเราวัดแนวต้านค่ะ ให้คลิกที่ high ก่อนนะคะ แล้วมาวางที่ low นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเบนจะได้แนวต้านนะคะ ที่เป็น Fibo retracement ตั้งแต่ 38.2% แล้วก็แนวสำคัญที่ 50-60.8% in case ว่าผ่าน 1793 1799 นะคะ เป้าถัดไปที่ให้มอนิเตอร์คือ 1,807 นะคะ นี่คือเป้าแรก และเป้าสำคัญของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 1,816 ถึง 1,825 นี่คือ in case ว่าเขาผ่าน 1,793 1,799 ฟื้นต่อรอดู 1809 เป้าแรก เป้าที่ 2 คือ 1817 1826 มันยังมองว่านี่คือการดีดตัวขึ้นเพื่ออ่อนตัวลงมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนการดีดตัวขึ้นยังเป็นจุดในการขายลดสถานะลดความเสี่ยงเสมอนะคะ นี่คือเป้าของเรานะคะ in case ว่าผ่าน 1793 1799 แล้วถ้าโซนนี้เขาไม่ผ่านล่ะนะคะ ถ้าไม่ผ่าน 1793 1799 เนี่ยทองคำอาจจะสร้างมุมมองได้ 2 แบบค่ะ แบบ neutral ก็อาจจะออกข้างไปเรื่อยๆนะคะ in case ว่าเขาไม่หลุด 1,780 เขาจะออกข้างแล้วก็พยายาม break out ฝั่งข้างบนอีกรอบหนึ่ง แต่การหลุด 1,780 นะคะ จะทำให้ราคามีมุมมองเชิงลบมากยิ่งขึ้น เท่ากับว่าเขาจะมีโอกาสลงมานะคะ อย่างน้อยๆอีกหนึ่งขาก่อนที่จะดีดตัวขึ้นนะคะ ดังนั้นมาวัดเป้าฝั่งข้างล่างเอาไว้ด้วยเผื่อเอาไว้นะคะว่าถ้าเขาไม่ผ่านเนี่ยค่ะ 1,790 ต้นๆเนี่ยเขาจะไปไหนนะคะเป็นมองว่าเขาไม่หลุดโซน 1790 เขาอาจจะเนี่ยค่ะพยายามออกข้างนะคะ แล้วก็ดีดตัวขึ้นนะคะ ขออนุญาตปรับสีแล้วกันเป็นสีม่วงนะคะ แต่ในแง่ของ bearish เนี่ย bearish ก็ต่อเมื่อดีดไม่ผ่าน 179 กว่าๆค่ะ ร่วงลงมานะคะ หลุด 1780 เท่ากับว่าชุดที่ลงมาเนี่ยยังไม่จบ ดังนั้นเป้าถัดไปวัดเผื่อไปเลยนะคะ ถ้าหลุด 1,780 นะคะ เป้าถัดไปที่เป็นมอนิเตอร์คือประมาณ 1,770 US dollar ounce 1770 มาจากไหนนะคะ 1770 เป็นจุดหนึ่งที่เป็นมอนิเตอร์เพราะว่านะคะ ถ้าดูใน time frame ใหญ่ๆค่ะ เหมือนเขาจะเป็น pattern หนึ่งค่ะทุกท่าน pattern ที่ว่านี้เหมือนจะฟอร์มเป็น head and shoulder อีกแล้วนะคะ ทองในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เขาพยายามสร้างฐานมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมค่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะทำภูเขาเป็นไหล่ซ้ายก้อนแรกนะคะ ขึ้นมาทำศีรษะที่ประมาณ 1,877 แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาอีกรอบทำไหล่ขวานะคะที่ประมาณ 1,853 ค่ะ แล้วเบนก็ลาก neckline ค่ะ เป็นการลากเชื่อมเทรนนะคะ จาก ไหล่นะคะ ในช่วงไหล่ซ้ายเนี่ยจะประมาณ 1,721 มาเชื่อมกับในโซนประมาณ 1,753 นะคะออก6 53 ค่ะ เพราะฉะนั้นเบนก็จะได้อีกหนึ่งแนวรับนะคะ รับที่ว่านี้จะอยู่ในโซน 1,770 นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าหลุด 1780 เท่ากับว่าชุดลงอาจจะยังไม่จบ เป้าถัดไปคือ 1770 นะคะ และอีกหนึ่งเป้าที่รออยู่จะอยู่ที่ประมาณ 1,752 ถึง 1,761 US dollar ounce ค่ะ แต่เป็นภาวนาให้การพักตัวจบนะคะ อยากให้เกิดการดีดตัวขึ้นนะคะ เราจะได้หาจุดในการปล่อยของออกไปก่อนนะคะ เผื่อที่ทองคำเขาย่อตัวลงมาจะได้มี room ในการเข้าซื้อเพิ่มเติมนะคะ นี่คือเทคนิควันนี้นะคะ พูดง่ายๆว่ามอนิเตอร์ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ โซน 1,793 ผ่าน barrier นะคะ 1799 คือหนึ่งแนวต้านสำคัญสำหรับวันนี้นะคะ ผ่าน 1799 Clear Hidden Bearish Divergence มีโอกาสฟื้นต่อ ถ้าผ่าน 1799 เป้าถัดไปคือ 1807 นะคะ แล้วก็เป้าสำคัญที่ 1817 1826 ยังมองว่าเป็นการดีดตัวขึ้นเพื่อลงต่อ เพราะฉะนั้นดีดตัวขึ้นหาจังหวะขายนะคะ ถ้าไม่ผ่าน 1793 1799 ยังไว้ใจไม่ได้นะคะ รอการย่อตัวลงมา เขายืน 1780 ได้ยังมองออกข้างไม่แย่นักค่ะ แต่ถ้าหลุด 1780 เมื่อไหร่ แสดงว่าชุดลงยังไม่จบเป้าถัดไปคือ 1770 นะคะ และอีกหนึ่งเป้าสำคัญจะอยู่ที่ 1752 และ 1761 ตามลำดับนะคะ นี่คือเทคนิคสำหรับตัวทองคำนะคะ นี่ค่ะลุ้นไปด้วยกันนะคะว่า179ต้นๆจะยังไงนะคะ1799ยังไหวไหมนะคะผ่าน1799เป็นมองว่าฟื้นนะคะทีนี้มาดูบาทกันสักหน่อยค่ะบาทเนี่ย ถ้าใครจำกันได้ค่ะเราตี trend line บาทกันไว้ใช่ไหมคะขออนุญาตข้ามไป time frame 4ชั่วโมงนิดนึงนะคะ หลังจากที่บาทเนี่ยเขาขึ้นไปทดสอบประมาณ34บาทต่อดอลลาร์นะคะเขาก็มีการอ่อนตัวลงมานะคะเทรนบาทเนี่ยในระยะกลางอยู่ในเทรน sideway down นะคะช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่บาทเขาสามารถยืนอยู่เหนือแนวรับสำคัญบริเวณ 32.71 32.80 ได้ก็เกิดการดีดตัวขึ้นนะคะเป็นการดีดตัวขึ้นเพื่อทดสอบกรอบบนของ sideway down นะคะเราวัดเป้ากันไว้ในวันศุกร์ค่ะว่าหนึ่งในกรอบต้านสำคัญของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 33.45 33.47 นะคะซึ่งเขาขึ้นมา test แล้ววันนี้และยังคงติดกรอบนี้อยู่นะคะทำให้บาทมีการออกกลับมาแข็งค่านะคะดังนั้นเป็นวัดนะคะวัดแนวรับของบาทนะคะเบนมองว่านี่คือการดีดตัวขึ้นขาแรกนะคะลงมาอีกหนึ่งขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเบนจะวัดแนวรับในระยะสั้นๆโดยการใช้ Fibo Retracement เริ่มวัดตั้งแต่ประมาณ 32.92 ขึ้นมาหา high ล่าสุดของบาทนะคะเพราะฉะนั้นแนวรับระยะสั้นของบาทเนี่ยจะอยู่ในโซนเนี่ยค่ะประมาณ Fibo Retracement ที่ 38.2% ถึง 50% ก็จะประมาณ 33.26 33.19 นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งแนวรับสำคัญซึ่งเป็น trend line ค่ะจะอยู่ในโซนประมาณ 33.09 ถึง 33.13 ถ้าว่าพักตัวลงมาไม่หลุด2แนวนี้ยังมองว่าเป็นการพักตัวเพื่อกลับไปอ่อนค่านะคะแต่การ confirm การอ่อนค่าเนี่ยเชื่อได้ว่าเขาจะต้อง break out high นะคะ high นี้ไปให้ได้นะคะเขาก็จะมีการอ่อนค่าต่อนะคะแต่ถ้าหากว่าเขาหลุดโซนนี้ลงมานะคะเบนมองว่ายังต้องระมัดระวังการกลับมาแข็งค่าของค่าเงินบาทนะคะเพราะฉะนั้นใช้2โซนนี้เป็นรับนะคะสำหรับตัวค่าเงินบาทนะคะยืนอยู่ยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นดีดตัวขึ้นไปจะอ่อนค่าก็ต่อเมื่อผ่านไฮเดิมของเขาที่ประมาณ 33.47 33.33 เท่านั้นนะคะนี่คือตัวค่าเงินบาทค่ะโดยรวมเขายังอยู่ในเทรนที่เป็นลักษณะของ sideway down นะคะแต่ถ้าผ่าน 3347 เนี่ยเบนมองว่ามีนัยสำคัญในแง่ของ trend line นะคะอาจจะเกิดการ กลับไปอ่อนค่าได้นะคะโอเคค่ะทองแล้วบาทแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ยังต้องใช้ความระมัดระวังเช่นเคยนะคะแต่เบนเชื่อว่าเราน่าจะได้เห็น การเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าชุดลงนี้จบหรือยังนะคะแล้วถ้าหากว่าลงจบนะคะก็จะเป็นชุดดีดแต่เป็นการชุดดีดที่มีโอกาสย่อตัวลงมาต่อนะคะดังนั้นยังต้องระมัดระวังที่สำคัญค่ะสัปดาห์นี้มี Non-Farm นะคะแล้วก็มีการประชุมธนาคารกลางอังกฤษธนาคารกลางยุโรปด้วยนะคะดังนั้นประมาทไม่ได้นะคะยังต้องใช้ความระมัดระวังเช่นเคยค่ะโอเคค่ะก่อนจะลากันไปนะคะเป็นขอฝากโปรโมชั่นของ YLG เช่นเคยนะคะตอนนี้วางเงินหลักประกัน 50,000 สามารถซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้ 1 กิโล 96.5 ได้ 60 บาททองค่ะใครสนใจเทรดในตลาด TFEX ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำค่ะ หรือใครสนใจเทรดในตลาด Futures ต่างประเทศค่ะ YLG Futures ร่วมมือกับ CME Group นะคะ พานักลงทุนไทยไปเทรดในตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง CME ค่ะ มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น COMEX Gold นะคะ Indices Futures ของสหรัฐนะคะ จะเป็น Crude Oil Futures หรือว่า Bitcoin Futures ก็มีนะคะ ใครสนใจออมทองค่ะ www.ylggoldsaving.com นะคะ เริ่มต้นออมได้แค่ 100 บาทเท่านั้น ออมได้ทั้งรายวันทั้งรายเดือน ออมได้ในราคาเรียลไทม์ แล้วก็ไม่มีวันหยุดด้วยค่ะ ออมได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ค่ะ สวัสดีค่ะ